ก็ส่งกำลังใจมาให้นะครับ แม่อ้อยนะครับ ขอบคุณครับนะครับ <coughs> ราศีสวัสดีค่ะนะครับ จากแม่น้องเลนะครับ พี่เพนเจ้านะครับ จากพี่เต็มนะครับ เลิฟเลิฟลี่จ้านะครับ จากพี่เต็มนะครับ <coughs> สวัสดีครับ สวัสดีครับแม่น้องเลนะครับ จากเพื่อนหนุ่มราศีนะครับ สวัสดีครับ พี่ติมคนน่ารักเจ้านะครับ จากน้องรออยู่ปากทางมา <laughs> พี่เต็มพี่เต็ม รออยู่ปากทางเด้อนะ <laughs> แม่อ้อยก็ส่งกำลังใจมาให้นะครับ น้องรอรออยู่ปากทางนะครับบ่ย่างเข้าไปหาจักเทือนนะ ขอบคุณครับนะครับ ปกติพี่เต็มจะไลฟ์บ่ายสามนะครับ น้องหนูนัทน้องหนูนัทก็ปล่อยซีรีส์อะไรออกมาเนาะเมื่อเช้านะ น่าจะไปทานแล้วนะ จำบ่ได้ความจำสั้น <laughs> จำบ่ได้ น้องหนูนัทจักน้องหนูนัทกินอย่างงูเมื่อเช้านี่ รออยู่ปากทาง มองใดมองใดจักโมง <laughs> แจ้งพี่เตรียม แจ้งว่าแม่รอปากทางมองใด มันหลายหม่องเด้น้องหนูนัทไปบ่พ้อกันเด้ ปากทางมันมีหลายเนาะ <laughs> น้องหนูนัทพี่เต็มก็หัวเราะมานะครับขอบคุณครับนะครับ น้องหนูนัทกินอย่างก็เมื่อเช้านี้จำบ่ได้นะครับไปให้กำลังใจน้องหนูนัทเด้อนะครับ แม่อ้อยก็จะไลฟ์บ่ายสองแล้วก็สองทุ่มนะครับสองทุ่มนะครับแม่น้องเลก็น่าจะประมาณสามสามสี่ทุ่มนะครับ พี่พินสตอรี่นะครับ เพื่อนนมนะครับ เพื่อนนมราศีนะครับไลฟ์สอดแจ้งนะครับ แล้วก็แม่อ้อยนะครับ แม่อ้อยจะไลฟ์ประมาณห้าชั่วโมงนะครับ แล้วก็ น้องสองก้อนะครับ น้องสองก้อสอดแจ้งนะครับ บ่บ่แม่น บ่แม่นเดือนสามค่อย บ่แม่นเดือนสามค่อยค่อย เด้อ ต้องเป็นปีหน้าเด้น้องหลาว่าซั่น <coughs> รออยู่ปากทางนะ <laughs> พี่ติ๋ม พี่ติ๋มหน้าบ้านว่าซั่น รู้จักคนบ้านพี่ติ๋มบ่น้องรออยู่ปากทางนะครับ <coughs> จัดไปจัดไป จากพี่ติ๋มนะครับ เคยไปแล้วบอกรู้จักบ่บ้านพี่ติ๋ม <coughs> น้องติ๋มเจ้านะครับ จากพี่เวียนสตอรี่ข้างทางนะครับ <coughs> พี่พินลุงป้าก็ น่าจะปล่อยปล่อยซีรีส์เนาะปล่อยซีรีส์ออกมานะครับ น่าจะประมาณห้าโมงเย็นหรือเปล่านะครับ <coughs> พี่สาวสตอรี่จ๋านะครับจากพี่เต็มนะครับ ห้าสิบห้านาทีแล้ว อีกประมาณสิบนาทีเด้อนะครับ ว่าจะไลฟ์หนึ่งชั่วโมงห้านาทีนะครับ ขอบคุณพี่ๆที่มาเป็นกำลังใจให้นะครับ <coughs> พี่รักเอ๋ยพี่รักเอ๋ยไปแล้วบ่ พี่รักเอ๋ยน่าจะไปแล้วเนาะ <coughs> พี่เตรียมขึ้นไหมครับนะครับจากน้องรออยู่ปากทางนะครับ พี่เตรียมไล่บ่เนาะบ่ายสามนะครับ ช่วงกลางวันไม่ค่อยได้เข้าบ้านใครนะครับส่วนมากจะได้จอดนอนช่วงกลางคืน ช่วงกลางคืนอย่างเดียวนะ <coughs> ครบสามพันเร็ว ฟ้าวเลย จากพ่อหนุ่มราศีนะครับ เมียนแล้ว สมัครไว้ก่อนก็ได้ครับล็อกไว้ก่อนแล้วก็เก็บต่อนะ แม่อ้อยก็ส่งกำลังใจมาให้นะครับ ฮอดยามแลงโลด ตั้งเวที หันหน้าใส่ หนูนัด ฮอดยามแลงโลด ตั้งเวที หันหน้าใส่หนูนัด อีหยังเนาะบาดเนี่ย <laughs> จะวันคิวส้นกันเลยได้บ่เนี่ยพี่ติ๋ม น้องรออยู่ปากทางกับหัวบาดเนี่ย <coughs>